มีนกอยู่สองตัว ตัวหนึ่งชื่อนกกระจิบ จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ อีกตัวหนึ่งชื่อนกกระจาบ จาบจาบจาบ จาบจาบจาบ บินไปเจ้านกกระจิบ จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ บินไปเจ้านกกระจาบ จาบจาบจาบ จาบจาบจาบ บินมาเจ้านกกระจิบ จิบจิบจิบ จิบจิบจิบ บินมาเจ้านกกระจาบ จาบจาบจาบ จาบจาบจาบ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาลกับคุณครูแอนนะคะ เรายังอยู่ในหน่วยวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานมาให้เด็กได้ชมกันด้วยนะคะ แต่เอ๊ะจะเป็นนิทานเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ แต่จะบอกไว้ก่อนว่าเป็นนิทานที่มีคุณครูหลายท่านได้มาร่วมเล่ากันนะคะ แต่จะเป็นคุณครูอะไรบ้างนั้นมาติดตามกันเลยค่ะ
เด็กๆจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรง ขอให้คงความนิ่งเอาไว้ นั่งฟังอย่างตั้งใจและจะได้ใจความเรื่องเอ่ย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่มีภูเขาอยู่ล้อมรอบเลยนะคะเด็กๆ หนูนิดและหนูหน่อย อยู่ในบ้านหลังนี้ และมีอยู่วันหนึ่งฝนก็ตกลงมาแรงมากเลยค่ะ แล้วก็มีพายุพัดแรงมากด้วยโอ้แรงมากเลย
นิดปิดประตูหน้าบ้าน หนูหน่อยปิดประตูหลังบ้าน แล้วทั้งสองก็รีบวิ่งไปปิดหน้าต่าง
แต่ก็ยังมีลมเล็ดลอดเข้ามาในบ้าน ดังนั้นจึงทำให้ ประตู และหน้าต่าง เปิดออกมา
เมื่อฝนหยุดตก เด็กทั้งสองก็ได้ออกมานอกบ้าน มาเล่นที่ริมบึง มาชมความงดงามของดอกบัวนั่นเองค่ะ นิทานของคุณครูก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ แต่เอ๊ะนิทานของคุณครูยังไม่มีชื่อเรื่องเลยค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆช่วยแต่งชื่อเรื่องให้คุณครูหน่อยได้ไหมคะ อ่า ถ้าแต่งได้แล้วช่วยส่งกลับมาให้คุณครูรู้ด้วยนะ คุณครูอยากรู้ว่านิทานที่เด็กๆแต่งมีชื่อเรื่องว่าอะไร นะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วยของวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะมอบดอกบัวนี้ให้กับเด็กๆ เอาไปไว้เวียนเทียนออนไลน์คืนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเล่าไปพับไปที่คุณครูได้ร่วมกันสรรสร้างขึ้นมามอบให้กับเด็กๆทุกคนค่ะ สนุกไหมคะ อ่าเล่าไปพับไปจนในที่สุดกลายเป็นดอกอะไรคะ ดอกบัวนั่นเอง เห็นไหมคะเด็กๆ ถ้าเรามีความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน งานสิ่งนั้นก็จะออกมาดีใช่ไหมคะ อ่าวันนี้คุณครูแอนจะโบกมือบ๊ายบายเด็กๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย